สวัสดีครับผม วันนี้เราก็จะมา ร่อนมูลไส้เดือนนะครับ ที่มัน ตะแกรงมัน เล็กไปเนี่ย ตอนนี้ ทำตะแกรง3 มิลมาแล้วครับผม นี่คือ ร่อนได้ นะครับ อันนี้คือตะแกรง1 มิลนะครับ ร่อนได้แต่ตัวเล็กๆนะครับ คือมูลมันจะเล็กมากนะครับ อันเนี้ย จะร่อน เอาตัวเล็ก แล้วก็มูลที่เหลือด้วยนะครับ อันนี้คือ ที่ร่อนเสร็จแล้วนะครับ มันจะเป็นก้อนใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นี่ครับ จะเป็นก้อนใหญ่ๆใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีตัว ไส้เดือน AF เยอะพอสมควรนะครับ ตัวเล็กครับ นะครับ ตัวเล็กๆประมาณนี้นะครับ อันนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ คิดเอง นะครับ เราจะมาดูนะครับ วิธีการร่อน แบบบ้านๆนะครับ เอามือโยกเองนะครับ นะครับ วิดีโอจะสายหน่อยนึงนะครับ เพราะว่าถ่ายเองทำเองครับ ทำคนเดียวครับ เห็นไหมครับ นะครับ เราจะได้ ก้อนมันจะใหญ่นะครับ เราก็จะไป เลี้ยงต่อไปนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กตัวใหญ่มีหมดนะครับ ครับ แล้วผมจะไปคัดอีกทีหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็ ลงทุนไม่มากครับ ไม้ก็ไปขอเข้ามานะครับ ตะข่ายสีเขียว3 มิลก็ประมาณ เมตรละ30 บาทนะครับ ครับ ลองร่อนอีกทีนะครับ
กินมะเขือดินบ่
บอดอกยาย
ส้มบ่
ครับ โอเคนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับ ขอบคุณครับ